เอา ไปไง <laughs> ปอเป็นไง เบนเป็นไง ดูแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ วัดผาซ่อนแก้วนะจ๊ะ คนเยอะอยู่นะ ดู นี่เขาทำ ใหม่ เยอะมาก
แม่ต้องเข้าทางนี้
รถนะรถนะไปทางไหนก่อนดี
เลี้ยว
ไปทางไปทางไหนก่อนดีพ่อ
จะเลี้ยว
ไปซ้ายก่อน
ไม่ใช่อันนี้
คนเยอะนะวันนี้เป็นวันหยุดด้วยแหละ เขาทำใหม่แล้วสวยมากไม่ได้มานานแล้ว
แม่ทำไมมันสวยจังเลย
ใช่สวยไหม
สวย เขาถอดรองเท้าแม่
นี่เข้ามา ไปตรงนู้นก็ได้นะ
อะไรว่า
อ่ะพ่ออ่ะ โซ่
แม่ใส่รองเท้าด้วยพ่อถอดรองเท้า เบน อะไร เขาไม่ให้จับ
อันนี้ทางไปเจดีย์นะ เข้าอุโมงค์เหมือนเดิม
เอาน้องมันใส่เนี้ย เอาว่าแม่เปียก
ใส่ค่ะ เนี่ยพ่อ แมส ทำบุญเอาใหม่ปะล่ะ ทำบุญแล้วก็เอาใหม่ใคร ต้องการเปลี่ยนแมสเอาได้ อ้าวลืม
รองเท้าวางมือฉันเลย
จะถ่ายข้างหน้าไม่ได้เข้าข้างในก็เลยไม่ถอด
เป็นมีแมสเหรอเบนอ่ะ
มาถวายสังฆทานกันนะคะ
เขาบอกว่าให้ยืมถ่ายภาพ
นี่ทุกคนเซเว่นอีเลฟเว่นที่วิวสวยที่สุด ดู อยู่ตรงหน้าผาเลยนะครับ ไปโดนตกขนมมาหนึ่ง โดนเด็กตกมาหนึ่ง ไปเดี๋ยวเราไปหา คุณพ่ออยากกินขาหมูยันโถเอ้ยอะไรขาหมูหมั่นโถ
ทำ
เดี๋ยวพาไปกินร้านตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยพ่อแต่เดินไปก็ได้นะ
ร้านนี้เหรอ
ร้านเขาอยู่นี่
ไป
เดี๋ยวค่อยไปหากาแฟกินกันเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน โอเคไปเจอกันที่ร้าน ฮีโนราเต้นะคะ ว้าว
มีสองโซนเปิดใหม่
ไปโซนไหนดี
ตอนนี้ของใหม่ของเก่าไปแล้ว ว่าจะไป
เอ้า ขนม โอ้ ราคา กินได้เป็นปอนด์เลยนะ
นี่น่ากินว่ะ
วิวสวยมาก คนเยอะมากๆข้างล่างก็จะเป็น
ล้างก่อน
โคแล้วเราตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านโรงเตี๊ยมนะคะโรงเตี๊ยมภูทับเบิก ใช่เมื่อก่อนอยู่ทับเบิกเมื่อก่อนตอนนี้กลายไปอยู่ที่ เขาค้อ เรามากินข้าวกัน หิวข้าวอ่ะ ดูดิ ต้องนั่งไหนก่อน มีอาหารไหมอ่ะ ถามไปดิ
อันนี้ยังโอเคนะ
โอ้ อาหารต้องอยู่นู่นปะ โอ้อาหารด้วยปะ ตรงนี้ก็ได้ อันนี้มันออกได้เหรอ ได้ใช่ไหม
ทางลัด
ทางนั้น
นี่ไงถึงเลยอ่ะ
เหนื่อยมากเลย
ต้มยำมันไม่ใช่หก
นั่งได้ไหมอ่ะอันเนี้ย
บรรยากาศ
น่านั่งตรงนี้
ห้องครัวอะไรนะ
นี่แหละไม่มีฝนหรอกมั้ง
ไม่มีมีแต่หมอก
ดีไหม
ฝนหรือเปล่า
ไม่ใช่มันเป็นหมอก
หมอก
ไม่มีใครนั่งเลยอะตรงเนี้ย
ลงนู้นไหมโต๊ะคนแก่
นู่นเหรอ
ไปวิวปะ
ในร่มนะ
เออลองดูร่มนะในนู้นอ่ะ
มันเป็นโต๊ะเล็กนะพ่อ4 คนนะ โต๊ะเล็ก4 คนนะนั่งนี่ไหมฝนจะตกไหมคะ
ฝนไม่ตกแต่ว่าแดดจะร้อนค่ะ
อ๋อแดดจะร้อนอ๋อมันแดด
อันนี้คือหมอกใช่ไหม
โอ้โหมาแล้ว ข้าวเราจะได้กินไหม
โอ
ว้า
้
วใหญ่
ว้าว
ว้าวไม่น่าสั่งอันอื่นหรอกอันนี้ก็ไม่น่าหมด
มีข้าวโถด้วยนะ
มีข้าวเปลี่ยนเป็นข้าวจานได้ไหมมีข้าว
โอ้
ทุกคน
แค่ขาหมูก็
ขาหมูคือแบบ ใหญ่กว่าหน้านะ
ใหญ่กว่ามืออีก
ใหญ่กว่าหน้าเลยนะ
เฮ้ย
ใหญ่เท่ามืออ่ะ
อย่าไม่เอาว่าจะกินอันนี้ก่อน
เอ้ ยกินอ่ะพ่อให้พ่อชิมก่อน
ใส่ว่าให้ตัวเอง ตัวเองก็ทางนี้คือทางนี้
ให้พ่อรุดให้พ่อรุด
ของตัวเองคือของตัวเองตักคือของตัวเอง
ให้พ่อรุดชิมก่อน
แม่
อ่ะจะรับหมั่นโถหรือข้าวเด็ก
จะรับหมั่นโถแม่
อืม
ๆพ่อดูดิดูดิ
หายากเลยอ่ะ
หยิบเลย
โอ้
โอ้โหมีแต่เนื้อเน้นๆ
อยากกินเหลือเกิน อยากกิน เอา
อืม
โอ้
นี่มี
พ่อนะตั้งแต่เนื้อ
นี่ด้วย คาเกะ
ข้าว
พ่อ
ดู
อยากกินเนื้อ
เดี๋ยวพ่อจะกินหนัง แล้วกุ๊กดูด ละลายในปาก
โอ้ยมันไม่ได้เยอะหรอกกระดูกมันใหญ่ โอ้โห
เอาพ่อลองชิมดิ
สุดอะ
ลองชิมดิ
โอ้โห
เป็นไงพ่อ
อืม หมั่นโถก็อร่อยหมั่นโถก็เปล่านี่รู้นี่รู้ทุกคน อือหือ ฮึเข้ากันดี
กินต่อนะกุ๊กครับ ทุกคนชิม ขาหมู ใส่คะน้าแล้วก็นี่ด้วย
เป็นไง อยาก
ใส่น้ำจิ้มหน่อย
น้ำจิ้มเยอะ
ราดน้ำจิ้มชุ่มๆ
เอาไปเลยลองกินก่อนเดี๋ยวเผื่ออร่อย
นิ่มๆ
วางก่อน นี่ขาหมูขาหมูอร่อย
กินเองถ่ายเอง
อืมอร่อยเห็นไหม อร่อย เป็นไงมันอ่ะ
หมั่นโถอร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อย
เอากินเข้าไปหมดเลยเนี่ยเราเนี่ย
เหมือนขาหมูขาหมูมันจะเค็มๆหน่อย
เหลือต้มอีกอ่ะ
กับ เหมือนขาหมูมันจะเค็มๆกินกับไอ้เนี่ยพอดีเลย
แม่ หมั่นโถแบบหนามากอะแม่
โอเค
หนามากเลยแม่
แน่น
แน่นมาก บีบไม่ออก ถูก็ไม่ได้
เนี่ยดู คาเกะ คากิ อือหือ
ขอกินหน่อย
ทุกคนแกงส้มชะอมกุ้ง ดู
เฮ้ย
อร่อยมาก
กินเข้าไป
แม่ดู
รสชาติเข้มข้น ไข่เป็นไข่
นี่แม่ กินข้าวพร้อมสายสิญจน์
โอ้โห
<laughs> คนต้องมาสั่งนะ นี่ ขาหมู กะหล่ำปี แล้วก็แกงส้มชะอมกุ้ง อร่อย
เฮ้ย ข้าวมาเติมเลย
ไปไง <laughs> ปอเป็นไง
อะไร
เบนเป็นไง
ไงพูดไม่เป็น
โซเป็นไง
ไง
อร่อย <laughs> อากูเป็นไงอร่อย
ไป
ถ้าแม่ก็จะพูดว่าอร่อยใช้ได้นะจ๊ะ
ระยองนะจ๊ะ
เขาเรียกอารมณ์ดี
เสียงหัวเราะค่ะ
มีความสุขตรงไหนเนี่ย <laughs> ขำอะไรลูก น้องโดนอะไรตัวมาโดนตัวไหนมา น้องโดนตัวไหนมา
แม่ให้น้องกินอะไรมา
ไปกินกัญชามาหรือไง
กินหมั่นโถมา
ไปกินกัญชามาหรือไง
ขำอะไรลูก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ